สวัสดีครับ เรากลับมาเจอกันใน Maker UNO The Series กันอีกแล้ว โปรเจกต์ในวันนี้เรามาทำคือ Safety Box หรือกล่องนิรภัยนั่นเอง หลักการทำงานของเครื่องนี้ เราจะใส่รหัสผ่านทำการเซตไว้ในโค้ดของเรา เมื่อรหัสผ่านที่ป้อนตรงกับในระบบจะทำการปลดล็อก แต่ถ้าไม่ตรงจะไม่ปลดล็อกให้ ซึ่งอุปกรณ์ในวันนี้จะมี Maker UNO LCD Display Servo สาย Micro B to USB Keypad และ Jumper ในส่วนวงจรเราจะนำ Keypad ต่อเข้ากับขาดิจิตอลตั้งแต่ 2 ถึง 10 โดยเว้นช่อง 8 เอาไว้ เนื่องจากเป็นช่องของ buzzer หลังจากนั้นทำการต่อ servo โดยใช้ขาสัญญาณที่ 11 และต่อไปที่ 3.3 โวลต์และกาว โดยอุปกรณ์สุดท้ายนำ LCD ขา SCL SDK มาต่ออนาล็อกที่ 5 และ 4 ตามลำดับ และต่อ VCC เข้ากับ 5 โวลต์ และสายสุดท้ายต่อเข้ากับกาว โดยเราจะใช้ Arduino IDE ในการพัฒนาเหมือนเช่นเคยนะ ในส่วนแรกทำการติดตั้ง Keypad I2C Detect และ Liquid Crystal หลังจากลง Library เสร็จเรียบร้อยแล้ว แวะลงกันไปด้วยนะครับ ในวิดีโอนี้แอดได้ลง servo ไปเรียบร้อยแล้ว ต่อมาทำการ define ค่าต่างๆ และสร้างตัวแปรขึ้นมาพร้อมสร้างรหัสผ่าน จากการดีไซน์ลักษณะ Keypad ให้ตรงตาม Layout แบบเดียวกับที่ใช้งาน ต่อมา Setup ค่าต่างๆ เมื่อเริ่มเปิดการทำงาน ซึ่ง Welcome to Safe Box แยกคนละบรรทัดจึงต้องกำหนดค่า cursor เป็นตัวที่ 0 บรรทัดที่ 1 ให้กับ Safe Box เมื่อตั้งค่าเริ่มต้นเสร็จเรียบร้อยแล้ว เราจะมาทำส่วน loop ต่อ โดยเราจะทำ Custom Key ตัวอักษรสี่เหลี่ยมมีค่าเป็นการล็อกประตู ฟังก์ชันต่อมาเป็นฟังก์ชันที่ต้องสร้างขึ้นมา ฟังก์ชัน clear data เมื่อค่าที่ได้รับมานั้นไม่ตรงกับรหัส จะทำการเคลียร์ค่าออก เมื่อป้อนผิด ต่อมาจะเป็นฟังก์ชัน servo เปิดและปิดไว้สำหรับกำหนดองศาในการล็อกและเปิด ฟังก์ชัน Open เป็นฟังก์ชันสำหรับเปิดประตู และตรวจสอบรหัสผ่าน ฟังก์ชันสุดท้ายเป็นฟังก์ชันเกี่ยวกับเพลงเมื่อเปิดหรือปิดประตูผ่านจะมีเสียงเพลงเกิดขึ้นมา เมื่อเสร็จแล้วจะได้ลักษณะตามนี้เลยนะครับ แล้วเมื่อเรานำไปประยุกต์ DIY กับกล่องเป็นโปรเจกต์จะได้ลักษณะเป็นแบบนี้เลยนะครับผม ถ้าชอบโปรเจกต์เกี่ยวกับ Maker UNO อย่าลืมคอมเมนต์ กดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe และกระดิ่งให้กับ Cytron Thailand แล้วพบกันใหม่ครั้งหน้า สวัสดีครับ